大家好，我叫แบ็ค
大家好，我叫เวีย
พวกผมทั้งสองคนเป็นตัวแทนจากโรงเรียนแจงร้อนวิทยา วันนี้พวกผมจะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาจีนเรื่อง เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ครับ
PowerPoint ของเราจะเน้นสีสันและรูปร่างเพื่อทำให้สไลด์ดูมีความน่าสนใจและสวยงามและเพื่อให้เหมาะสมกับ เด็กนักเรียนชั้นประถมครับ แต่ละสไลด์นั้นเราจะใช้ฟังก์ชันที่มีชื่อว่า Morph Transition ครับ เวลาเปลี่ยนสไลด์เราจะได้มีความลื่นไหลและสวยงามทำให้สไลด์ดูไม่น่าเบื่อครับ
นี่นะครับแบบนี้ ในส่วนสไลด์ของหน้าคำศัพท์เราจะใช้ฟังก์ชัน Zoom คืออันนี้นะครับฟังก์ชัน Zoom คืออันนี้ครับ เพื่อให้เราสามารถกดเลือกคำตอบที่ต้องการได้แบบนี้ นี่นะครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อเข้าไปแบบนี้เพื่อเลือกไอ้นี่ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเข้าไปหาคำศัพท์ ในส่วนของด้านเนื้อหาคำศัพท์นะครับ เรามีใส่ตัวจีน พินอิน และความหมาย และเราได้ใส่เสียง
灯
เพื่อเอื้ออำนวยให้กับเด็กที่ต้องการจะเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
灯
แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นอีกอันนึง นี่นะครับ แบบนี้กดอีกรอบนึงเพื่อเข้าไปหาคำศัพท์ จะมีแบบนี้ทุกเนื้อหาทุกหน้าคำศัพท์เลยนะครับ
赏月。
ครับ ส่วนอันนี้เราจะไปหน้าเนื้อหา เราจะเป็นเนื้อหาสั้นๆ ได้จากความเข้าใจง่ายครับ ส่วนด้านเนื้อหาฟังก์ชันที่เราใช้คือ Animation คืออันนี้ครับ แบบนี้นะครับ Animation
เพื่อทำให้สไลด์ดูไม่น่าเบื่อครับ ส่วนของตำนานฉางเอ๋อเราได้มีการใส่ลิงก์ YouTube เพื่อให้เด็กนักเรียนหรือใครก็ตามที่จะมาดูสไลด์ของเรา สามารถกดเข้าไปรับชมรับฟังได้ครับ
ถ้าต้องการกลับไปหน้าคำศัพท์ให้เรากดอันนี้ได้นะครับ แล้วมันจะเด้งกลับไปหน้าคำศัพท์แบบนี้ เพื่อเราจะได้ดูคำศัพท์ที่เราต้องการอีกรอบ แล้วแบบนี้นะครับ เพื่อจะกลับไปหน้าแรกเริ่มเลย เรากดแค่ตรงนี้ หน้าหลักมันก็จะกลับไป แบบนี้ครับ พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ